ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมานะคะ หรือไม่ก็คุณเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม เป็นคนรักสันโดษ เป็นคนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่ให้ความรู้ เป็นผู้ที่ เอ่อ มีพลังงานที่สูงที่ มีองค์ความรู้ เป็นครูครูบาอาจารย์ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมานะ อ่าทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ High Priestess อ๋อ คุณเป็นผู้ที่มี คุณเป็น High Priestess เหรอคะ ผู้ที่ค่อนข้างมีความลึกลับนะ แล้วก็ อย่างรู้ทั้งทางโลกทางจิตวิญญาณ มีเซนส์มีสัมผัส ถ้า บุคลิกภายนอกของคุณ ก็อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ น่ารัก เป็นคนที่ดูดูดีมีเสน่ห์ แต่คุณจะค่อนข้างลึกลับหน่อยนะ อ่า มีเสน่ห์แบบลึกลับนะคะ หกดาบ ห้าเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ ควีนถือไม้ ถามว่ามีใครคิดถึงคุณไหม เอ่อ ตัวตนของคุณเนี่ย อย่างที่กล่าวมานะ คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลนะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีพลังงานที่สูงนะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ที่ บางใครบางคนอาจจะปฏิบัติธรรมเลยอะค่ะ คือไพ่ ใบเนี่ยคือ เอ่อ นักบวชหญิงนะคะ เขาเป็นนักบวชหญิง อืม อาจจะเป็นนักบวชหญิงผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน หรือไม่ก็เป็นผู้ที่มีเซนส์อย่างรู้นะ แล้วก็มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมา หรือว่าเป็นครูครูบาอาจารย์ของคุณ เขาได้อยู่กับคุณนะคะ เขาดูแลคุณนะ เออ แต่ถ้าเราถามในเรื่อง ในเวของความรักเนี่ย จะมีคน อายุน้อยกว่านะ เขา เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดูดูเลอค่านะคะ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับความรักไหม แต่ไพ่เด็กถือเหรียญน่ะ คือมันไม่ใช่เด็กถือถ้วยไง ถ้าเด็กถือถ้วยคือความรักนะ แต่ถ้าไพ่เด็กถือเหรียญนี่คือ เป็นสิ่งที่มีค่าไงคะ เปรียบเสมือนว่า ถ้าเขาเห็นคุณเนี่ย ถ้าเขารู้จักคุณน่ะ เขาก็มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า มี ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่ว่าน่ารักอย่างเดียว รูปกายคุณไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียว แต่คุณยังเป็นคนที่ดูมีคุณค่าในตัวเอง เป็นคนเลอค่าอะไรประมาณนั้นนะ ในสายตาของเขานะ อ่า แล้วควีนถือไม้เนี่ย ใครคะ ออกมาทำไมเอ่ย ควีนถือไม้เขาคิดถึงคุณนะ ควีนถือไม้คนนี้ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายนะ ผู้หญิงที่ ธาตุไฟอ่ะ ผู้หญิงธาตุไฟอ่ะเขาคิดถึงคุณนะคะ ผู้หญิงธาตุไฟที่ คนที่มีความมั่นใจ คนที่เก่งงานเก่งการ คนที่มีความสง่า อ่า พูดจาเฉลียวฉลาด ทำงานเก่ง เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็มีผู้หญิงบางคนน่ะ ลักษณะอย่างนี้นะ ลักษณะเป็นคนธาตุไฟนะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ก็อาจจะเป็น เป็นญาติเป็นเพื่อน อะไรของคุณก็ได้นะ คุณส่วนคุณผู้ชายคุณก็ ผู้หญิงที่คิดถึงคุณเนี่ยอาจจะเป็น เป็นแฟน เป็นคนรู้จัก เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นญาติของคุณก็ได้นะ เพราะว่ามันมีการห่าง มันมีการห่างกันออกไปอ่ะ หมายถึงว่าคนที่คิดถึงคุณเนี่ย เขา เขาได้เดินจากคุณไปหรือว่าคุณน่ะเดินจากเขามา คุณทั้งคู่อ่ะ อาจจะ แยกย้ายกันไป ไม่ได้พบเจอกัน แยกย้ายกันไป อ๋อ แยกย้ายกันไป ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยมีความคิดถึงกันนะนะ อ่า แล้วยังไงคะ เออ ไพ่คนรักเก่านะ สิ่งเก่าๆจะกลับมา สิ่งเก่าๆที่เป็นความทรงจำที่ดี เป็นความทรงจำที่ เนี่ย ความทรงจำที่ดีนะคะ ถ้าเป็นคนรักก็เป็นคนรักที่ดีที่อยากมามอบความรัก มามอบสิ่งดีๆให้คุณนะ ถ้าเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเขาก็คิดถึง นึกถึงเรื่องดีๆ นึกถึงสิ่งดีๆที่เกี่ยวกับคุณ อยากมาเจออยากมาหา เพราะว่าความดีความ ที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เออ อยากมาพบอยากมาเจอนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คนรักเก่าเขาอยากกลับมานะ เขานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำ นึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมีให้ ประมาณนี้ ยังไงอีก Knight of Wands ขยาย Knight of Wands Judgment นะคะ Judgment ขยาย Judgment หน่อย Temperance เออ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างที่บอกกล่าวมาเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีใครที่เป็นคนเก่าคนในอดีตของคุณนะ ที่เขาอยากกลับมาเนี่ย อาจจะได้มาเจอกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไพ่ Judgment ออกมา เป็นไพ่ของการตื่นรู้ ไพ่ของเวรกรรม การตื่นรู้ สิ่งได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ทำ อ่า เป็นเรื่องอะไรก็เป็นถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือคนรักเก่าจะกลับมามอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ เนี่ยไพ่คนรักเก่าอยากมามอบสิ่งดีๆให้คุณเพราะเขา เขาคิดถึงคุณนะคิดถึงเขาอยาก มามอบสิ่งดีๆให้คุณเพราะว่า เมื่อก่อนน่ะเขาอาจจะไม่ได้มอบอะไรให้คุณไม่ได้ทำดีกับคุณไม่ได้มอบสิ่งดีๆให้คุณแม้แต่คำพูดจา หรือว่าการช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณแต่ตอนเนี้ยเขาอยากกลับมามอบสิ่งดีๆอยากมาทำดีกับคุณนะ อืมเขาอยากมาทำดีกับคุณ สถานการณ์มันได้เปลี่ยนแปลงนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะ เออ ยังไงคะ คิงถือเหรียญนะคะ เขาผู้มีความมั่งคั่งนะคะ มีความมั่งคั่งมีความมั่นคงในฐานะ เป็นคนใจดีเป็นคนที่ เอ่อ ที่มีความมั่นคง ในฐานะมั่นคงในตนเองคุณผู้ชายคุณก็อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คุณอาจจะระนึกนึกถึงใครบางคนที่จากคุณไป ใครบางคนที่ห่างเหินคุณไป คุณอยากจะกลับไปหาเธออยากกลับไปทำอะไรดีๆให้ อยากกลับไปมอบสิ่งดีๆให้เธอคนนั้นนะ สำหรับส่วนคุณผู้หญิงก็ ผู้ชายธาตุดินผู้ชายถือเหรียญนะนะ เขาอยากมามอบสิ่งดีๆให้คุณอยากกลับมานะเขาอาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณเป็นคนรู้จักเก่าๆถ้าไม่ใช่แฟนก็เป็นคนที่เคยรู้จักกันครั้งเก่าเขาแล้วนึกนึกถึงความหลังเขาคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีสิ่งดีๆที่เคยดีต่อกัน นะ เเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีการ ห่างเหินจากกันไปเนี่ย ก่อนหน้านี้นะมันมีการห่างเหินมีการจากกันไป ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานอืม สรุปยังไงคะสี่ถ้วยนะ ไพ่สี่ถ้วยออกมาหมายถึงอะไรคะ ขอขอขยายสี่ถ้วยหน่อย อ่าแปดดาบ ความทรงจำครั้งเก่าก่อนเนี่ย เขาเป็นคนไม่ค่อยได้สนใจคุณนะ เขาอาจจะปล่อยปละละเลยไม่เคยได้สนใจเขามองไม่เห็นความดีของคุณด้วยแล้วเขาก็ เขาไม่ค่อยได้สนใจว่าคุณจะเป็นยังไง เออ มันเลยทำให้คุณและเขาต้องห่างเหินต้องจากกันไป แต่ในเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเดี๋ยวอนาคตอันใกล้อาจจะเป็นการ มีการเปลี่ยนแปลงได้กลับมาทำดีให้กันทำดีต่อกันนะ เวลาห่างกันไปไกลแล้วก็นึกถึงความดีของกันและกันก็อยากกลับมาเอ่อ judgment เนี่ยหมายถึงว่า เขาอาจจะได้มีการตื่นรู้อะไรบางอย่างนะตื่นรู้ว่าเอ๊ะทำไม เมื่อก่อนทำไมเราถึงเป็นคนแบบนั้นนะทำไม เราไม่ทำดีกับเธอไม่ทำ เอ่อไม่ทำอะไรดีๆกับเธอไม่ให้อะไรดีๆกับเธอทำไมทำไมเราเป็นคนไม่ไม่สนใจไม่แคร์ไม่ ไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาว อ่าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเธอ มัวแต่ สนใจแต่เรื่องของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีการตื่นรู้ ในเรื่องจิตวิญญาณด้วยก็ได้ เพราะคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ คุณอาจจะเข้าสู่โหมดปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อเอ่อ ถึงจุดที่พร้อมแล้ว เขาก็พร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะได้มาเจอกัน มาชำระล้าง เอ่อสิ่งเก่าๆนะ จักรวาลให้ได้ให้โอกาสชำระล้างสิ่งเก่าๆที่อะไรที่มันไม่ดี ก็ได้ชดใช้กัน ได้กลับมาชดใช้กันนะนะ ในความคิดความรู้สึกของเขาคือไม่ได้มาชดใช้หรอก แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากมาชดเชย ในสิ่งที่ขาดหายไป ในสิ่งที่ไม่ไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย ไม่ได้ทำดีให้คุณ ไม่ได้สนใจคุณอะไรประมาณเนี้ย โอเค ประมาณนี้นะคะ สรุปหน่อยนะ คิงถือดาบนะคะ คิงถือดาบ ได้มีการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่มั่นคง แล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้ มีธาตุดินกับธาตุลมนะคะ ผู้ที่จะเข้ามาเนี่ย ธาตุลมก็กุมเมถุนตุลนะ คุณผู้ชายก็คุณก็อาจจะมีทั้งธาตุเป็นคนธาตุดิน หรือไม่บางคนก็เป็นธาตุลมนะคะ คุณอาจจะได้พบ กลับไปพบเจอใครบางคนที่คุณเคยรู้จัก หรือว่าเป็นแฟนเก่าของคุณเอง กลับไปชดเชยเรื่องเวลาเรื่องเรื่องการทำอะไรดีๆให้เธออะไรประมาณนี้เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจ เธอเท่าไหร่นะ แล้วก็ มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่จะได้กลับมาทำดีต่อกันนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็มันได้ผ่านพ้นไปนะ Temperance ออกมาก็ ทุกอย่างมันจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรที่ไม่ดีมันก็จะได้ผ่านพ้นไปแล้วนะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ทุกอย่างมันก็จะได้ลงตัว สิ่งเก่าๆกลับมามาทำดีให้กัน เพราะว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ เอ่อเพราะอยู่ใกล้กันมากมันก็มองข้ามกันนะ มองข้ามสิ่งดีๆ ที่ทำดีให้กันก็ อาจจะมองข้ามกันไปบ้าง ไม่ได้สนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงเวลาที่ได้มาชดเชยชำระล้าง ในสิ่งที่ติดค้างกันแล้วนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะอำนวยอวยชัยให้สำเร็จสมหวังในความรัก ใครต้องการความรักก็ขอให้สำเร็จสมหวังนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เป็นค่าครูให้แม่หมอนะคะ ก็โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ